สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที
สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที
เนี่ยเนี่ย
นี่ใครวะเนี่ยแน่งไปดูที่ใครมาลงเลย
มึงไม่รอหรอ เอาดึงเก็บดึงสิ ดึงอีกไม่ตรงแค่นี้เลย ดึงกันไป
แล้ว
กูตัดมึงอยู่ในซองนี้เลย
นี่ใครวะเนี่ย มีกัน โคตรหลาบเลยอ่ะ เรียนร้อยยี่
เอ้ยไปหาคนเต้นแอโรบิกกีฬาสีมัน
อยู่อ่ะ
อย่าเป็นเหมือนไอ้ไส้อยู่
ฮะ
อย่าเป็นเหมือนไส้อยู่
อะไรจะขายมั้งมันไม่แต่กีฬา
ยังต้องถาม
เต้นแอโรบิกบอกจะได้หมู
แม่งขับเมื่อไปได้ยินเสียงขับอย่างเงี้ย
อันนี้ก้อยหมู
ขับมาคนร้อยสี่ห้านี่เลย
แล้วกูรู้สึกไงตีคนบาง
ไม่หนีแหละ แต่กูนอนได้เลย ยังมีคนไม่รู้ตัว ยังมีคนไม่รู้ตัว
ว่า
ไม่รู้บอก
มึงไม่ใช่ช้านะ สาม
เพราะสิบบาท
สามทับสอง
สามหนึ่งสาม
ไม่รู้ดิ
สาม
ใครรู้กูหรอ
เฮ้ยเอาลูกไหน
รู้เหี้ย รู้รอรู้รอ
รู้รอได้ใส่แว่นอ่ะ
กูเลยไอ้เหี้ย
สามทับหนึ่ง สามทับหนึ่ง
นี่
รอโอ้ย
ยังไม่ได้เขียน
โอ้ชีวิต
อ่า
โอ้ยเขียนเลยแต่กูทำเองมัน ขอเขียนดีขนาดไหน
พ่อพ่อ
เขาบอกว่าไม่บอกคุณว่าอะไร ไม่ ไม่อยาก
หมา
ดารา ดูหน้า
ไอ้เนี่ย
ไม่รู้ใคร
ดูได้นะ
ดาว หล่อหล่อโม
ภาพโมโอเค ภาพโม
แค่ต่อรอคนเดียว
ไม่เกี่ยว
อะไรมึง
เฮ้ยมันเราดีแต่
แอะ
ความรู้จัก
ไม่
ไอ้ไก่
เสียชื่อหมด
การงานไม่ดี ไอ้มีโทรศัพท์สองเครื่อง
หนูไม่ได้
เลขสองสี่
มันมีอะไร